รู้สึกว่าตัวเองอยากใช้เงินอ่ะ
ชื่อพี่จอยฮาร์วีนะคะ
อ่า
เป็น Realtor License ที่แมริแลนด์และก็เวอร์จิเนียค่ะ ก็มี 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ
อืม
ราคาก็ประมาณ 800,000 กว่าเกือบ 900,000 ดอลลาร์ค่ะ
สหรัฐ 900,000ดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ 30 ล้านบาทแหละรายได้พี่จอยอะเท่าไหร่
ค่ะ อันนี้มันก็คือความน่ากลัวเพราะว่าอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน
อ่า
ไปนั่งถูพื้น
อ๋อ
ไปนั่งเก็บของ ไปนั่งเก็บขยะส้วมแตกเราก็ต้องไปนั่งแบบว่าเจอกับความเหม็น
อ่า เอาสวัสดีครับเพื่อนๆชาว ThaiAmericanDream วันนี้อยู่กับเขื่อนอีกแล้ว ชาว Dreamer ด้อมส้มของเขื่อนนี่มีด้อมเว้ยเดี๋ยวนี้มีด้อมเว้ยตัดผมมาเหมือนว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 นะทิมพิธานะ ตัดผมมาตรงใจบอกช่างเกาหลี ใครยังไม่ได้ดูไปดู TikTok เขื่อนนะครับ ThaiAmericanDream ช่วยฝาก Follow แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เห็นไหมข้างหลังนี้นี่เราอยู่ที่บ้านแต่ไม่ใช่บ้านเขื่อนนะรู้สึกว่าตัวเองอยากใช้เงินอ่ะเออบ้านนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกประมาณได้ข่าวว่าประมาณ 30 ล้านบาท
30 ล้านบาท
รู้สึกว่าเงินเยอะ <laughs> เงินเหลือก็เลยนัดเอเจนต์คนไทยมาเปิดบ้านให้ดูนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า Let's go เอาพี่จอยอยู่นั่นพอดีเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอ ยโห
น้องเขื่อน ชื่อพี่จอยฮาร์วีนะคะ
อ่า
เป็น Realtor License ที่แมริแลนด์และก็เวอร์จิเนียค่ะ
เย้ทำแน่ เป็นเอเจนต์ต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอพี่
โอ้โห ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็
<laughs> วันนี้พาเขื่อนมาดูบ้าน
อันนี้เป็นบ้านของลูกค้าที่เพิ่งปิดไป
บอกหน่อยเริ่มแรกเลยเอเจนต์ต้องทำอะไร
ที่จะมาดูบ้านใช่ไหมคะอันดับแรกก็คือถ้าจะพาลูกค้ามาดูบ้านต้องรู้ว่าลูกค้าเนี่ยเขา
ใช่ใช่ใช่
qualify ที่จะซื้อบ้านในรูปแบบไหน
อืม
ก็คือถ้าเขามีเงินสดก็ดีมาก
อ่าอ่า
ใช่ไหมก็จะมีการซื้อเงินสดขอเงินกู
ค้รับผม
แล้วถ้าขอเงินกู้เนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าเขาอ่ะได้เงินกู้จำนวนเท่าไหร่
อืม
ราคาเท่าไหร่ แล้วเขามีเงินที่จะเอาไปวางเงินดาวน์แล้วก็เสียค่า
อืม
closing cost เท่าไหร่ พอได้ข้อมูลจากตรงนั้นแล้วเราก็จะมาหาบ้านที่เหมาะกับความต้องการของเขา
ครับผม บ้านนี้ราคาจริงๆเท่าไหร่แล้วก็
ประวัติคร่าวๆ คือลูกค้าต้องการบ้านที่สามารถมีคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยได้ เขาเรียกว่า main level bedroom important ก็คือความสำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่พอแก่แล้วก็จะอยากอยู่ชั้นที่ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงนะคะมีห้องนอนอยู่ตรง main level อยู่ชั้นตรงกลาง
ครับผม
พ่อแม่จะได้ไม่ต้องเดินขึ้น
อืมอืมอืม
หรือเดินลง แล้วก็มี area มีพื้นที่ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เดินเล่น เขาชอบธรรมชาติค่ะ
ครับผม
1.62 เอเคอร์ก็ประมาณ 4 ไร่กว่าๆที่เยอะค่ะ
นี่เห็นจากข้างหน้าก็รู้ว่าเยอะเลยนะนี่ driveway เข้ามานี่แบบผมเดินขึ้นเขาเมื่อยมากนึกว่า
ข้างหน้าก็เยอะมากค่ะ
hiking ขึ้นมา
โอ้ อันนั้นดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่เขาจะได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ
<laughs> อ๋อออกกำลังกายด้วย
ไม่ต้องออกไปไหนไกล บ้านหลังนี้ก็มี 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ
อืม
ราคาก็ประมาณ 800,000 กว่าเกือบ 900,000 ดอลลาร์ค่ะ
สหรัฐ 900,000ดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ 30 ล้านบาทแหละ
ค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า area ที่เราซื้อมันอยู่ตรงไหน เพราะว่า location มันจะเป็นตัวที่บ่งบอกความถูกความแพงของบ้านเนาะ
อืม
location นี้ก็ใกล้ Route 70 ใกล้ Route 355 คือมันสะดวกสบายที่จะไปคลาสเบิร์กเพราะว่าบ้านหลังนี้คือเป็นชานเมืองอยู่ในคลาสเบิร์กค่อนข้างจะไปทางเฟเดริกหน่อย ใกล้ไฮเวย์ใกล้ร้านช้อปปิ้งทั้งหลายใช่ค่ะโรงเรียนก็โอเค
Shopping center เนาะอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นก็คือ
ทำเลดี โรงเรียนดี
โรงเรียนดี
แล้วก็ neighbor ดี
neighbor ดีสงบนะดูสงบมากเลยนะทุกคนนี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเลยนอกจากธรรมชาติ
อือหือ สงบสงบค่ะ แล้วก็คนตัดหญ้า
แล้วคนตัดหญ้า
เพราะแถวนี้ประเทศนี้เขาต้องตัดหญ้าช่วงซัมเมอร์เขาจะตัดบางทีก็ทุกอาทิตย์บางทีก็2อาทิตย์ครั้งแล้วแต่นะคะ
อื ม
เพราะว่าหญ้ามันก็ขึ้นเร็วเนาะ จ้ะ
ตอนนี้ตลาดบ้านในอเมริกาเป็นไงบ้าง
มันก็ขึ้นอยู่กับ area แล้วก็ state เหมือนกันนะคะคือบางพื้นที่ก็แย่
อืม
แต่ที่เราอยู่ตอนนี้มันอยู่ใกล้ DC นะคะ มันก็เป็น
อืม
capital area ที่การจ้างงานมันก็สูงอยู่
ครับ
ก็คือแถวนี้ก็ถือว่าตลาดก็ยังฮอตร้อนแรงอยู่ค่ะ ที่มีปัญหาตอนนี้ก็คือมีบ้านลงน้อย คือคนก็แย่งกันซื้อค่ะ
ก็คือคนอยากได้บ้านเยอะแต่ว่าบ้านไม่มีเพียงพอ
ใช่ค่ะบ้าน
ให้คน
บ้านไม่เพียงพอสำหรับคนซื้อกู้
คือถ้ามีเงินสด30 ล้านสามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้เลย
ได้ค่ะ หลังไหนก็ได้มั้งตอนนี้
<laughs> ส่วนได้ข่าวมาว่าดอกเบี้ยตอนนี้ mortgage แพงมาก
ดอกเบี้ยสูงค่ะ แต่ก็ยังไม่ใช่ historically high เพราะว่าคนที่ถ้าคุยกับคนแก่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ซื้อบ้าน 13% 16% 20%ก็มีใช่ค่ะสมัยก่อน
ดอกเบี้ย ดอกเบี้ย 20% เลยเหรอ
ใช่ค่ะสมัยก่อนเนี่ยมีถึงขนาดนั้น
โอ้โห
คือพวกเราเนี่ยโดน spoil กับการที่มีดอกเบี้ย 4%มาเวลานานแสนนานเนาะ แต่อย่าลืมว่า loan amount ของเขาหรือว่าเงินที่เขาต้องกู้มันน้อยกว่านี้เนาะ เพราะว่าบ้านสมัยก่อนก็คือราคามันก็ต่ำกว่านี้
เราคิดว่ามันจะ
แนวโน้มที่
steady ไปอย่างนี้หรือว่าจะขึ้นหรือจะลง
เขาก็พยายามจะให้มันลงเนาะหรือว่า
อืม
prediction ออกมาว่ามันจะออกมาต่ำลงปีหน้า ก็คือ 6 เดือนถึง 1 ปีน่าจะลงมานะคะ แต่พอเมื่อไหร่ที่rate มันต่ำลงมาปุ๊บเนี่ย คนที่ออกมาแข่งขันกับเราเยอะมาก
ถ้าสมมติเนี่ยเพื่อนๆช่องเขื่อน ThaiAmericanDream เนี่ยกำลังดูอยู่เขาอยากซื้อบ้านควรจะเป็นตอนนี้ไหมหรือว่า
ค่ะ The right time ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะมีความสามารถซื้อได้ตอนนี้ก็ควรจะซื้อตอนนี้ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้ารอจนกว่า rate มันตกก็คือเราจะต้องแข่งขันกับคนเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ราคาของอสังหามันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มันคือ appreciation มันก็สูงแบบทุกปีค่ะ ค่า value ของ property อสังหาแถวๆนี้ก็ขึ้นประมาณ 4-8%นะคะต่อปี For example นะคะ ถ้าซื้อบ้านปีนี้ซื้อ 500,000
ครับ
ปีหน้ามันอาจจะกลายเป็น 650,000แล้วส่วนต่างระหว่าง 500,000 กับ 6 650,000ก็คือ 150,000เราสามารถเอาเงินตรงนั้นไปใช้ประโยชน์ทำอย่างอื่นได้ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินรอบๆบ้านนิดนึงเพราะว่าตอนนี้แมลงยุมหัวเขื่อนหมดแล้วเนี่ย การซื้อบ้านในอเมริกาเนี่ยจำเป็นต้องเป็น citizen
US citizen หรือว่า Green Card ไหม
หรือว่า Green Card หรือว่ามี Permit หรืออะไรก็ตามหรือเปล่าหรือว่าคนธรรมดาซื้อได้ไหมอ่ะ
โอเคค่ะ ถ้าเรายังมี TIN number ใช่ไหมคะ หรือว่าเราจ่ายภาษี
อืม
เราก็สามารถกู้เงินได้นะคะ ก็จะมีบาง lender ที่เขามีโปรแกรมให้สำหรับคนที่มีเฉพาะ social security number
ครับผม
แล้วก็ claim tax เงินสดก็ซื้อได้อยู่แล้ว แต่ก็เวลาขายนะคะ อันนี้คือ trick คือคนจะต้องรู้ว่าถ้าเราไม่ใช่ US citizen หรือ Green Card เวลาขายเราจะต้องเสียภาษีสูงค่ะ เพราะเราถือว่าเป็นชาวต่าง้ด้าว
โอ สูงกว่ากันกี่เท่าไหร่พี่
ที่ สูงกว่ากันก็เยอะมากพอสมควรค่ะ
เยอะมากพอสมควร
คนที่เขาเอาลูกส่งลูกมาเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็ซื้อบ้านให้ลูก แล้วถึงเวลาลูกกลับบ้านก็จะขาย เขาก็จะโดนหักภาษี เราสามารถทำเรื่องขอคืนภาษีบางส่วนได้ค่ะ อันนี้ก็ต้องให้ทนายความช่วยแนะนำแล้วก็ส่งเรื่องเข้าไปที่
อืม
state ค่ะ
เขื่อนสงสัยว่าถ้าตอนซื้อไม่ใช่พลเมืองแต่ตอนขายเป็นพลเมืองแล้วล่ะ
ก็ปกติเลยค่ะถ้างั้นก็ได้ปกติเลย
อ๋อ
เขาเพิ่งซื้อบ้านจริง ๆ แล้วก็เพิ่งย้ายเริ่มย้ายเข้ามาค่ะ
ช่วยบอกหน่อยว่าอันนี้คืออะไรข้างบน
นี่คือ skylight ค่ะ ก็คือบ้านที่เขาต้องการมีแสงแดดเพิ่มใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่า natural sunlight เขาก็จะ add feature นี้เข้ามาแสงแดดมันก็คือ
อืม
element ที่ทำให้มัน affect
ดูดิผิวผ่องใสมากเลยทุกคน
mood ของเราก็คือคนบางคนเขาก็เน้นว่าจะต้องมี
อ๋อ
sunlight เข้ามา
เรา พูดเลยพูดเลยโทษโทษโทษ
ในบ้าน ชอบชอบจีซู
จิสุอานี่รู้เอามาตึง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  บ้านที่เราพาลูกค้ามาดูนี่คือห้องครัวดีไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ดีค่ะ
ดีนะ
นี่คือดี ถ้ารู้ KitchenAid ก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งซึ่งค่อนข้างจะดีมากเหมือนกัน
KitchenAid นะครับผม
ก็คือของเขาดีอ่ะ ก็คือเจ้าของบ้านเก่าคือเขาใช้ของดี
อันนี้มากับ
อันนี้มากับบ้านนะคะถ้าซื้อบ้านที่อเมริกาโดยเฉพาะแมริแลนด์เวอร์จิเนีย
อืม
DC Kitchen Appliances หรือพวกตู้เย็น พวกเตา พวกที่ดูดควันเครื่องล้างจาน ส่วนใหญ่จะต้องมากับบ้าน
อืมแล้วไมโครเวฟไม่ใช่ใช่ไหมแต่ว่ามัน
ส่วนใหญ่แล้ว ไมโครเวฟแล้วแต่นะคะถ้าสมมุติว่ามัน
KitchenAid เหมือนกัน
attach อยู่หรือว่าติดอยู่กับผนังอ่ะเขาก็ต้องเอาเก็บไปให้เจ้าของบ้านคนใหม่ แต่บางอันที่ movable อย่างเงี้ย บางทีเขาก็ไม่ได้เอามาให้
ครับพี่
เพราะบางคนเขาไม่ได้ใช้ไมโครเวฟ มันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับบางคน
อืม
แต
โอ้แล้วเขาใช้อะไรกันนะพี่สงสัย
่ เขาก็ cook อย่างนี้
คุกธรรมดาเลยไม่ต้องมา heat ไม่ต้องอะไร
แล้วคนบางคนเขาก็จะแบบว่าเขากลัวไมโครเวฟ radiation ของเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ให้มีในบ้านเขา แล้วแต่คนซึ่งอันนั้นเป็นคนส่วนน้อยมาก เป็นแกรนิต
เออใช่ใช่ใช่
countertop เป็น stone natural stone ค่ะ
Natural Stone เนาะเดี๋ยวเราไปแอบดู ห้องนอนแล้วก็อาจจะ basement
ตอนนี้เราก็ไปดู basement เนาะ
โอ้โห
คือ
ดู basement อันนี้คือยังโล่งๆอยู่เลยนะครับผม
บ้านหลังนี้พูดถึ งสเกลของ basement ก็คือ ถือว่ายังเล็กกระทัดรัด
อ๋อ
เพราะว่าพี่คิดว่านะคะเขาโฟกัสทุกอย่างเนี่ยให้ไปอยู่ข้างนอกตรง basement
อืม
คนจะ spend time มากกว่า
อย่างที่เห็นเราสามารถเดินออกไปสระว่ายน้ำได้เลย่อืม
ใช ใช่แล้วเนื่องจากว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่มีเครื่องมือเครื่องไม้เยอะเขาก็ต้องใช้พวก HVAC พวกเครื่องทำความเย็นเครื่องทำความร้อนให้มันอยู่
คือ basement ไม่มี bedroom เนาะอันนี้ไม่มี bedroom
หลังนี้ไม่มี
ไม่มีมีแค่ที่เก็บอุปกรณ์แล้วก็อาจจะเป็น่
bedroom ค่ะไม่มี bedroom ใช
Gym equipment อยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
อีกฟากหนึ่งมันจะมีทางเข้าที่เข้าไปพวกน้ำบาดาลมันจะอยู่ฟากนู้น
นี่เห็นไหมทุกคน
แต่เพียงแต่ว่ามันต้องผ่านประตูอีกห้องหนึ่งซึ่งห้องนั้นไม่มีไฟ
บ้านฝรั่งก็จะมีอะไรอย่างนี้นะทุกอย่างก็อาจจะอยู่ basement
ใช่บ้านฝรั่งทุกอย่างก็จะเป็น central ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเป็น
อืม
central cooling กับ heating มันก็จะมีตัวปั๊ม
เดี๋ยวเราค่อยถ่ายได้
มันก็จะมีตัวฟิลเตอร์ มันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
นี่เป็น agent นี่ต้องรู้ถึงขนาดพวกน้ำบาดาลไฟฟ้า
จำเป็นสิคะ เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาจะขอแค่น้ำประปาเท่านั้น
ครับ
บางคนก็จะบอกว่าโอเคกับน้ำบาดาล บางคนเขาเนื่องจากว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องน้ำบาดาลเขาก็ขอไม่น้ำบาดาลก็มี
อ่า เป็นอะไรอีกเป็นอะไรเหรอ
เป็น electrical panel ค่ะ
อ่านี่ อ่ะงั้นเดี๋ยวถึงเวลาที่เราจะต้องไปคุยเจาะลึก
เรื่อง อ๋อโอเค
นะประวัติของพี่จอยดีกว่า
ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะ ที่เราให้เราใช้สถานที่บ้านเขาสวยจริง
ใช่ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ แล้วก็ขอบคุณพี่จอยด้วยที่มาจอยกันวันนี้
อ๋อ ด้วยความยินดีค่ะ
เริ่มเลยแล้วกันว่าพี่จอยเนี่ยมาเป็น real estate agent ได้ยังไงทำไมถึงมาเป็น real estate agent
ตอนแรกเนี่ยพี่ไม่เคยมีความคิดเลยนะคะ ว่าจะได้มาเป็น real estate agent
ครับผม
แต่พอดีว่ามีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโอเล่อะ say hi to โอเล่นิดนึง
อ่าเฮ้โอเล่
พี่โอเล่เขาพาครอบครัวมาเที่ยว แล้วก็แวะมาหาพี่ ตอนนั้นพี่ยังทำงานร้านอาหารใน DC ร้านอาหารญี่ปุ่น โอเล่เพื่อนพี่ก็เขาเป็น real estate developer ก็คือทำโครงการบ้านขายแล้วกันเป็นโครงการบ้าน
<laughs> ครับผม
โครงการรีสอร์ทอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มาเห็นเราเขาก็ถามว่าจะทำอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน แล้วเขาก็ถามว่า เอ้ยทำไมไม่ลองดู real estate ดูอะเพราะ personality ก็คือได้
ครับผม
sales person สูงมาก ก็คือชอบขายเป็นคนที่ชอบคุยชอบยิ้มแย้ม
ครับผมอืม
เขาก็เลยว่าเออลองดูลองดู เนื่องจากว่าเพื่อน push แล้วก็สนับสนุนก็เลยไปลองดูรู้สึกว่าการทำงานร้านอาหาร มันก็ดีดีมากด้วย
อืม
แต่เราอยากมีเวลาทำการบ้านกับลูก การเริ่ม real estate ก็คือได้แรงจูงใจและการสนับสนุน และก็เปิดทางจากเพื่อนที่สนิทมากๆ เพื่อนที่รักมากและสนิทมาก
แล้วการเป็น agent ขายบ้านที่เนี่ย มันยากไหมเราต้องทำคนเดียวหรือเรามีทีมหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
มันมี 2 แบบนะคะ ก็คือการทำ
อืม
solo agent ก็คือไม่ได้มีทีม ก็คือเราเป็น agent คนเดียวที่อยู่ under broker พี่จอยทำประมาณ 6 เดือนที่เป็น solo agent แล้วรู้สึกเหงา เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราเริ่มต้นธุรกิจใหม่ใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่าทุกคำถามที่เราถามคนอื่นออกไปเขาต้องการ แล้วเราก็อยากเรียนรู้มากขึ้นไปเข้าสมัครอยู่ในทีมที่ Rockville เมื่อก่อนชื่อ Scott Team International แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็น
อืม
The Scott Team เริ่มต้นก็คือมีประมาณ 4-5 คน ตอนนี้เรามี 10 คนแล้ว ตอนนี้เราก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะใหญ่
เริ่มใหญ่ขึ้น
แล้วก็เป็น rank ที่ค่อนข้างจะสูงใน Montgomery County แล้วก็ Maryland พี่จอยปีที่แล้วเป็น Top 500 ของ DMV agent ประมาณ 22,000 คน พี่จอยก็อยู่ใน Top 500 เราไม่รู้ว่า rank ของเราคืออะไรแน่ ๆ แต่ก็คือปีที่แล้วก็คือเราก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ ช่วงแรกๆมันจะยากมากค่ะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเราไม่สามารถหาลูกค้า ได้ทันที มันจะใช้เวลานะคะ เพราะว่าการซื้อบ้านแต่ละครั้งมันก็ใช้เวลากว่าเราจะออกไปดูบ้าน
อืมอืม
กว่าเราจะหาบ้านที่เราถูกใจ หรือว่าการขายบ้านเราก็ต้องมีการเตรียมบ้านให้ดูสวยงาม เตรียมพร้อมจะลงตลาด
ครับผม
มันก็ใช้เวลาประมาณเดือน 2 เดือน แต่บางคนเขาก็ปิดได้แค่ 1-2 หลังช่วงปีแรก
อืม
พี่จอยปีแรกก็ทำได้น้อยมากค่ะ แต่เนื่องจากว่ามีคุณสามีที่คอย support เรื่อง financial การที่มีคนที่ support ระหว่างที่เรากำลังเริ่มต้นงานใหม่ มันเป็นสิ่งสำคัญในการเปลี่ยนอาชีพละกัน ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ช่าง
อืม
แต่โดยเฉพาะอาชีพเซลล์ซึ่งการขายบ้านเป็นการขายของที่ราคาสูงที่สุดในชีวิตคนบางคน สมมุติว่าเราเป็นคนขายบ้านใช่ไหมคะ เป็น listing agent ถ้าบ้านมีปัญหาเราก็ต้องวิ่งไป
ครับผม
คือภาพที่ทุกคนเห็นในโซเชียลมีเดีย มันอาจจะเป็นภาพพี่จอยโพสต์กับบ้านสวยๆ แต่ behind the scene ก็อาจจะมีแบบว่าไปนั่งถูพื้น
อ๋อ
ไปนั่งเก็บของ ไปนั่งเก็บขยะส้วมแตกเราก็ต้องไปนั่งแบบว่าเจอกับความเหม็นความสกปรก
<laughs> อ่า ถึงขนาดถูโถส้วมเลยนะฮะ
มีค่ะบางทีคนไปดูบ้านแล้วก็ไปใช้ห้องน้ำ
โอ้ อืม
แล้วก็ไม่มีทิชชู่เขาก็มีอุบัติเหตุอยู่ในนั้น เราก็ต้องเข้าไปขนาดนั้นก็มีค่ะ
โอ้ว้าว
behind the scene มันก็มี dirty and ugly and มันก็มีน้ำตาก็มีพอสมควร ไม่มีอะไรที่มันง่ายขนาดนั้น แล้วก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินที่เราจะทำไม่ได้ค่ะจ้ะ
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นยังไงพี่ อ่ะพี่พูดไปเลยนะผมกำลัง
พอดีว่าเราหยิบ จ้ะตามสบายจ้ะ enjoy relax ไป
<laughs>
การที่ได้ลูกค้ามาส่วนใหญ่ก็มาจากเพื่อน เพื่อนบอกต่อลูกค้าที่เราเจอจาก Open House ลูกค้าที่เมื่อก่อนตอนที่พี่จอยเริ่มธุรกิจใหม่ๆ ก็จะมีการทำ Zillow เนาะก็คือได้ลูกค้ามาจาก Zillow คือ Online Lead
อืมคือ
Lead Generation จาก
เหมือนซิ
Zillow
โลเรดฟินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ก็ช่วงแรก ๆ ที่ไม่มีลูกค้าทางทีมก็ให้ Zillow Lead มา แล้วเราก็ build relationship จากลูกค้าที่เราได้จากตรงนั้น ตอนนี้ก็กลายเป็นเหมือนคนในครอบครัว พี่จอยชอบอาชีพนี้หนึ่งอย่างก็คือ พอเวลาเราได้ทำงานกับเขานานๆเราได้เริ่มรู้จัก personality เขาได้เริ่มรู้จักสมาชิกในครอบครัว เห็นความแตกต่างจากตอนแรกเพิ่งแต่งงานกันยังไม่ได้แต่งงานกันจนกลายเป็นมีลูกมีหลาน
อืมอืมอืม เหมือนเราไม่ใช่แค่ขายบ้านแต่เราก็ยังติดต่อกันอยู่ต่อไปเรื่อยๆอืม
ใช่ค่ะเพื่อน เพื่อนที่ได้มาก็มาจากการเป็นลูกค้าด้วยเสียส่วนใหญ่ด้วยแล้วก็ ลูกค้าที่เราไม่เคยรู้จักก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทของเรา
โอ้ว้าว
ใช่รักชอบมากรักลูกค้า
แล้วเขาก็จะบอกต่ออะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะได้ลูกค้าเพิ่มลูกค้าเพิ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า authentic ที่สุด
อย่างนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นคนไทยใช่ไหมครับหรือว่ามี
ลูกค้าคนไทยเยอะมากค่ะ
ฝรั่งไหม
ลูกค้าคนไทยเยอะมากฝรั่งเยอะอินเดียเยอะ Asian เยอะทุกชนชาติค่ะตอนนี้ก็มีอินเดียเยอะเหมือนกันพอสมควรเพราะคนอินเดียเนี่ยเขาแบบถ้าเขาชอบใครเขาก็จะบอกนะทั้ง
<laughs>
community ใช่
ตอนนี้คือดังเป็นคนดังนะเนี่ย
ซึ่ง ไม่ใช่คนดัง
ดังในหมู่อินเดีย
เออเออใช่ ก็จะได้ทานอาหารอินเดียบ่อย แต่ก็ชอบ culture ของเขาเขาน่ารัก
รายได้พี่จอยอะเท่าไหร่
อ่ะพี่พูดต่อปีไม่ได้จริงๆ เพราะบางปีพี่ก็ทำงานน้อย
อืม
บางปีพี่ทำงานเยอะ
อืม
เวลาที่เราไปซื้อบ้านเนี่ย เราดูในกระดาษสมมติว่าพี่จอยได้10,000แต่ต้องให้รู้ไว้หนึ่งอย่างก็คือ10,000ของพี่จอยเนี่ยถูกแบ่งไปเยอะมาก ก็คือเราต้องแบ่งให้โบรกเกอร์ใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วพี่จอยทำอยู่ในทีม พี่จอยก็ต้องแบ่งให้ทีม เพราะว่าทีมของพี่จอยคือมี back end support ในที่นี้ก็คือพี่จอยก็จะมีแอดมินที่อยู่ข้างหลัง มีหน่วย marketing มี
อืม
accounting มี runner ที่คอยวิ่งไปนู่นไปนี่ให้พี่จอยคือเราก็ต้องแบ่งไปเยอะพอสมควร นั่นคือจะถามว่าเป็นปกติไหมค่ะไม่ปกติ เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้แบ่ง แต่เนื่องจากว่าพี่จอยต้องการมีชีวิตทำนู่นทำนี่ก็เลย เลือกที่จะอยู่ในทีมที่เขามี support
ก็คือ range มันกว้าง
น้อยมาก น้อยมาก
range มันกว้างมาก
ช่วงนี้ก็คือเราต้องแข่งขันกันสูงมาก บ้าน มีขายน้อย
อืม
ลูกค้าไม่มีบ้านซื้อ อันเนี้ยรายได้เราก็ตกเข้าใจไหมคะ ถ้าช่วงไหนมีบ้านลงมาเยอะลูกค้าเราเยอะ เราซื้อบ้านให้ลูกค้าได้เยอะเราก็ได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะมีรายได้ทุกเดือน อันนี้ก็ขอพูดตามตรงว่าไม่ใช่เราจะมีรายได้ได้ทุกเดือน
อืม ครับ
เพราะบางเดือนเราก็ไม่มี
แล้วรู้สึกว่ามันเป็น disadvantage ของเราไหมที่เราไม่ได้มีเงิน stable ทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับในอาชีพนี้นะ
มันก็ อันนี้มันก็คือความน่ากลัว
อ่า
เพราะว่าอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน
อืม
มันไม่เหมือนแบบคนที่ได้เงินเดือนทุกเดือนเนาะ ก็คือเราต้องรู้วิธี manage เงินของเราค่ะ
ครับพี่
แล้วก็หนึ่งอย่างก็คือพี่จอย invest ลงทุนในการทำธุรกิจเยอะพอสมควร
รู้สึกว่าอเมริกาช่วยเราไหม
ช่วยมาก
ช่วยมากใช่ไหม
ช่วยมาก เพราะว่า
แบบเทียบกับที่ไทยถ้าเรายังอยู่ไทยอะไรอย่างเงี้ยเรามองตัวเองเป็นพี่จอยทุกวันนี้ไหมเออที่แบบมีความสุขมีความสุขกับการทำงานการขายบ้านเนาะ
พี่ก็ยัง คิดว่าอาจจะไม่ได้เท่านี้นะ เพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยเวลาครอบครัวอาจจะยากหน่อย ถามว่าความสุขที่นี่กับความสุขที่นู่นมันจะต่างกันเยอะไหมพี่คิดว่าพี่อาจจะมีความสุขที่นี่เพราะว่า ได้ใช้เวลากับลูกจริงๆ เพราะที่เมืองไทยมันจะต้องแบบไปโรงเรียนแต่เช้า หรือว่า
อืมเข้าใจ
กลับมาบ้านก็ลูกก็ต้องไปเรียนพิเศษแต่อยู่ที่นี่
เหมือนกับว่า
ถ้ามีเวลาได้อยู่กับลูก
work life balance ดีขึ้นโอเคขึ้น
ใช่ ค่ะใช่แต่ก็ไม่ได้ว่านะคะว่าทุกคนจะต้องหนีจากประเทศเรา คิดว่าเพื่อนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่ประเทศไทยเขาก็มีความสุขเพราะว่าทำงานได้เงินกันเยอะมาก
<laughs> ตอนอยู่ไทยพี่จอยอยู่กรุงเทพป่ะพี่เลย
ไม่ค่ะพี่จอยไม่ได้อยู่กรุงเทพพี่จอยเกิดอยู่ที่บึงกาฬถึงประมาณ3-4ขวบแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นจบมัธยมปุ๊บเราก็ไปอยู่ที่เชียงใหม่อยากไปขึ้นเหนือ้ทีนี้อยากไป
โอ นี่ก็อู้กับเมืองได้อู้กับเมืองได้เจ้าแล้วก็
รับบรรยากาศ อู้กับเมืองได้เจ้าอู้เมืองได้โตย
ไป
เว้าลาวก็ได้
สาวอีสานเว้าลาวก็ได้โอ้โห
เออใช่แล้วก็พอจบปุ๊บแล้วเราก็มาที่นี่
สุดยอดเลย อยากให้พี่จอยฝากอะไรถึงน้องๆแฟนๆช่องเขื่อนหน่อยว่า
แฟนๆของช่องน้องเขื่อนนะคะพี่จอยจะบอกไว้เลยว่าจะทำอาชีพอะไรอ่ะทำได้หมดถ้าเราตั้งใจพยายามให้เต็มที่บางครั้งมันอาจจะมีล้มลุกคลุกคลานหรือว่าผิดหวังผิดพลาดก็อย่ายอมแพ้ค่ะเพราะว่ามันทำได้จริงทำได้แน่นอนแล้วก็มีความสุขกับทุกๆวันค่ะแล้วก็พยายาม
อืม
improve ตัวเองได้ในทุกๆด้าน physically emotionally mentally นะคะก็คือแบบชีวิตมันก็ยากพอสมควรก็พยายามดูแลตัวเองค่ะดูแลสุขภาพอย่าลืมออกกำลังกายค่ะ
ครับพี่ โอเค วันนี้ขอบคุณพี่จอยมากๆเลยพี่จอยวันนี้คือ
ค่ะ ด้วยความยินดี
สิ่ง ที่เขื่อนอยากจะพูดแทนน้องๆก็คือเขื่อนได้ positive attitude จากพี่จอยมากๆเลยเอออยู่ around พี่จอยแล้วแบบว่ามัน joyful จริงๆอะพี่
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เออจริง ๆ แล้วก็แบบว่าทุกอย่างเขื่อนคิดว่าทุกคนน่าจะแบบเรียนรู้อะไรจากคลิปนี้ได้เยอะจริงๆ วันนี้ขอบคุณจริงๆนะพี่ที่มาร่วมกัน
อ๋อด้วยความยินดีค่ะ ยินดีมากๆ
เดี๋ยว
แล้วก็ขอให้น้องเขื่อนประสบความสำเร็จนะคะค่ะค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อะทุกคนเขื่อนฝากช่องนะ
ค่ะ
ThaiAmericanDream นะวันนี้ หวังว่าจะสนุกกันแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขื่อนจะไปทำอะไรอีก ฝากติดตามด้วยนะ ขอให้ถึง10,000 sub ก่อนละกัน10,000 sub เร็วๆ แล้วก็แสน sub ล้าน sub ไปเลย ช่วยความฝันเขื่อนในการซื้อบ้าน 30 ล้านเป็นจริงเถอะนะ โอเค แค่นี้แหละ love you.